นี่คือชื่อนักเรียนคนที่ บอกให้กลับไปนั่งที่ไม่ไป มาหนังสือครูไปดูด้วยนะคะ คนเขาชื่อนิรัตน์ศรีธัญรัตน์และเด็กชายทรงวุฒิพุทธโสมนะคะ
พอดีว่าดีเขาไปเบิ่งอยู่
เออ
ว่าดีเขาไปเบิ่ง
จะเข้าไปดูอะไรฮะปาฏิหาริย์ฮะ ฮะ อันนี้คือน้องน้องเจิดนะคะกำลังทำแบบฝึกหัดอยู่นะคะ อันนี้น้องเคนนะคะอันนั้นปาฏิหาริย์อันนั้นน้องโลตัสนะคะและน้องแม็กกี้นะคะ นักเรียนหายไปเยอะเลยนะคะเพราะช่วงโควิดอันนี้น้องแบงค์นะคะกับน้องเอ่อลีโอนะคะน้องลีโอยังไม่เปิดสมุดเลย
ตาขีมาก
น้องเคมอะเออมันก็เคจะได้อันน้องปายได้เดสมอลเล่ตามคำพูดของน้องกัปปนาทไปแล้วนะคะ น้องเต้ยบอกว่าปายได้เดสมอลเล่ไปแล้วปายเตือน และนี่คือน้องเวียและนี่คือโจรห้าร้อยนะของเรานะ
โจรนะครับ
เราเล่นเราเล่นอันนี้คือเซียนไพ่ เซียนเซียนเซียนอะไร ทำไม background เราไม่สวยเลยอะ background เรารกมากอาบัง อ่า หัวเซียนเลยบอกได้ได้เงินเยอะสุดเท่าไหร่บาท
ห้าพันครับ
ห้าพันโอ้โห สุดยอดเลย อะไรนะ
เมื่อความคิดเหมือนเดิมเหรอครับ
ใช่ครับอันนี้เก้าสิบห้าลบเก้าสิบห้าคูณหนึ่งได้เท่าไหร่ล่ะ
ได้ก็คือ
ได้ลบเก้าสิบห้าอืมเพราะว่าลบคูณบวกได้อะไร ตามเครื่องหมายลบคูณบวกได้อะไร เออลบคูณบวกได้ลบ
ข้อสี่ต่อลบสี่สี่
เก้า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 
ใช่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  ใช่ใช่ใช่
โอ้ยหมอนี่
ทำอะไรคะ น้องเบิร์ดทำอะไรคะน้องเบิร์ด จริงเหรอจริงเหรอเอามาดูสิอ๋อมันกดโอ้มีล็อกการิทึมด้วยมหนึ่งใช้กดล็อกแล้วค่ะทุกคนมหนึ่งกดล็อกการิทึมไปแล้วนะคะทุกคนเออ แหม คูณเลขจำนวนเต็มแค่นี้บวกคูณลบได้ลบอะไรพวกนี้นี่ อ่าน้องจอยน้องจอยคิดเลขด้วยเลย เจ็ดคูณสิบสี่ได้เท่าไหร่
เฮ็ดทีหลัง
อ๋อแทนแทนหลังโอเคค่ะ อันนี้น้องแปงนะคะน้องแปงแหล่งนะคะ เออ อันนี้คุณครูคนใหม่นะคะชื่อว่า คุณครูคนใหม่คนนี้ชื่อว่าเออแบงค์นะคะไม่ใช่แบงค์ค่ะชื่อแมนค่ะ ทำไมห้องนี้มันสระเอเยอะจังวะ หลงคนนะคะแบงค์กับแมนมึนเหมือนกันมาจากบ้านบุ่งเหมือนกันด้วยนะคะ พัดลมนะก็ให้มาตั้งให้เพื่อนใช้ด้วยเด้อไม่ได้ให้มาใช้คนเดียวเกินไปนะเกินไปนะเกินไปขอให้มันบาดนิ้วซะเนาะ ฮะ
ใช้เวียนหลังมือมัน
เอ้ยไม่ถอดไม่ถอดครูอุตส่าห์มาให้เย็นแล้วก็เย็นแต่ว่าแบ่งเพื่อนด้วยหมายถึงว่าให้แบ่ง ร้อนมากใช่ อะไรคะน้องตาย พี่ไม่มีลุยวิกตอง เออมีแต่นี่ก้อนโตคนนี้คือคนที่ทำงานเรียบร้อยที่สุดในห้องนะคะที่ครูดูมานะคะคือน้องแม็กกี้นะคะ อืม เด็กชายสุพัฒน์ช้างสารนะคะ เออ
มันยิ้มไป
ทำงาน ทำงานเรียบร้อยมากนี่ดูนะคะทุกคน ดูทำงานเรียบร้อยมากเป็นเด็กผู้ชายที่ทำงานเรียบร้อยมากเลยนะคะ แต่ว่าทำไมตัวนี้ถึงมาทำประชดครูเลยเต็มหน้ากระดาษเลยอะ
เอาแบบเต็มหน้ากระดาษ
ก็เกินไปไหมหน้ากระดาษแบบว่าเอางามๆไหมเธองามๆอะไรงามๆเออทำให้ครูขายนะครับ ครูอยากถ่ายเก็บไว้เก็บไว้ ตัวไหนครับ
ฟอยฟอยสี่
ข้อสี่ลบคูณบวกเป็นอะไรนะนี่ลบคูณบวกได้
ลบ
ลบลบหนึ่งก็มันก็เป็นหนึ่งคูณสี่สิบสี่ได้เท่าไหร่อะ หนึ่งคูณสี่สิบสี่ได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งคูณสี่สิบสี่
ได้
สี่สิบสี่
ใช่สี่สิบสี่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะตอบเป็นลบสี่สิบสี่ใช่ไหม
เอาหมดแล้ววิธีใช้หมูเบียดดิ
ไปทำอะไรที่จอดรถ
ผมไม่ได้เบียดครับ
ไม่ต้องไปหนูไม่ต้องไปถ้าเพื่อน ไม่ต้องอยากไปหนูทำงานตัวเอง อะไร แมนมีปัญหาอะไรแมน หนูก็เจาะเลือดตัวเองเขียนเลย เออแมนแมนแมนเจาะเลือดตัวเองเขียนเลย ปัญหาของนักเรียนนะบรรณแวงก็คือปากกาหาปากกาเขียนไม่ออกก็หัวร้อน อันนี้คือห้องนักเรียนชายล้วน นะ อะไรสองคนนี้อะไรอะไร
แม่นะพ่อผมครับ
พ่อผมชื่ออะไร
พ่อโกง โยโย่
หยุดหยุด โอ้ย
ดูนางทีผมนะ
แมน
เด็กแม่นี่บัวบอกบัว นางที
เบสไปไหนมาเบส ไปไหนมาครับ ไปเยี่ยวเขาคือว่าไปอยู่ล่องล่องล่องรถสัน ไปอย่างนั้น ฮะ ผมเสียไอ้ไผ่
เสื้อแม่บอกคุกครับ
ผมเชื่อดีไหม
ไปกับผมมันก็ได้ขี่ มันก็ต่อยสีผมเนี่ย
แปงแปงเอามาต้อยสีเพื่อนทำไมแปง ลบคูณลบบอก อันนี้เลขอะไรครับ
บวก
บวกอยู่แต่ว่าเลขอะไร อย่าไปตบหัวมันเลขอะไร เลขอะไรนี่ สิบเจ็ดคูณอะไร
แปดครับ
สิบเจ็ดคูณแปดได้ยี่สิบห้าเหรอ คูณนะ ไม่ใช่บวกกัน คูณกัน ตั้งคูณ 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 ครับ ครับ